สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาร้านเอเชียเด้อจ้ะ ร้านที่ข้อยซื้ออาหารเป็นประจำ สิพามาเบิ่งน้ำซอส Coconut milk เป็นกะทิอร่อยดีของบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อจ้ะ น้ำมันหอย มีหมดเลยจ้ะ น้ำมันหอย เห็ดหอม กะทิชาวเกาะ น้ำปงน้ำปลา มีหมดเลยจ้ะ ที่ข้อยใช้ประจำก็สิเป็น น้ำปลาอันนี้ นี่หน่อไม้ หลายคนสงสัยว่าหน่อไม้มีแบบใด หน่อไม้มีแบบนี้จ้ะ แบบที่อยู่ในขวดแล้ว อ่อมหน่อไม้ลวก เห็ดนางฟ้า หน่อไม้ลวกแกงลาวเนาะ ซุปเห็ดนางฟ้า อ้อ แบบเป็นกระป๋อง แบบบ่ทันได้หั่น แบบหั่นแล้ว แบบเป็นเส้น อ้อ ของอร่อยดีก็มี อันนี้แบบในน้ำใบยะนางแล้วเด้อ อันนี้ก็ของบ้านเรา ซอสพริกศรีราชา ปลาเบกสมบูรณ์เนาะ เนาะกระป๋อง ลิ้นจี่กระป๋อง อันนี้ก็ขนุน มะละกอ โอ้ มีฮอดมะละกอตัวนี้ เส้นขนมจีน เส้นผัดไทย เส้นขนมจีน อันนี้ปลาร้าเด้อจ้ะ น้ำซอส Weißt du, wo ist die scharfe Koreaner Nudeln? Die Leute essen. Das ist die Thai, อันนี้มาม่า ไทยมาม่าซุปกันนะ นี่ถั่วงอก อันนี้หน่อไม้สด